จ๋าแม่จ๋า นม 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 นมประมาณครึ่งกล่องเหรอ นมครึ่งกล่อง ฮอร์โมน ประมาณ2 ช้อน โอ้ยังดีเลยนะเนี่ยเจ้าเลยนะเนี่ย
เนี่ยแค่นี้พอ
จ้ะแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนูเอามาให้แล้ว
นั่นน่ะ
เอามา ใส่ตามสูตรเดี๋ยวคืนนี้เราแย่งกันงามเลยต้นไม้หนูอะ
ประมาณสักช้อนหนึ่ง
หนูใส่อย่างละเป็นแก้วพี่เล็กถึงว่าไอ้นี่นะ ของหนูว่าหนูให้แดงฉีดนะงามนะพี่เล็กงามต้นล้มหมดเลยอ่ะ
ต้นล้มหมดเลย
สูตร <laughs> เร่งรากกระชากยอดอะพี่เล็กของหนูว่าสูตรนี้พี่เล็กน้ำยานี่2 ห่อ2ไอ้นี้ไอ้นี่ไอ้นี่สูตรไอ้เนี่ยขวดนี้เนี่ยขวดเนี้ย
เนี่ย
จ้ะ อันนี้มันเป็นไอ้นี่ สารสกัดจากพืชน้ำหมักเหมือนกันพี่เล็ก
ประมาณช้อนหนึ่งนะ
เยอะหน่อยก็ได้ กินหลายอย่างคืนนี้ไม่ต้องนอนแล้วมั้งต้นไม้หนู ใส่อีกก็ได้พี่เล็กใส่อีกหน่อยเอ้ยใช่ป้าหอมดมสิพี่เล็กกินอะไรอะ กินยาหนู
กินยาเลย อันนี้หน่อยล้าง
ทำไมมันสีขาววะธรรมดามันสีดำ
แล้วก็ข้างกล่องก็ไม่รู้ว่าอะไรด้วย มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> นี่ก็ขาว
ทำไมน้ำขาววะมันอยู่นานจัดมั้ง
นี่ก็ขาวงั้นแหละ
อ่ะแค่นั้นก่อนพอ เฮ้ยมันจะดีเปล่าวะพี่เล็ก
ฮะ
มันกลิ่นเป็นไง
กลิ่นเหมือนไอ้ยาไอ้อะไรนะ เหมือนแฟกตาทองอ่ะ
เออ น่าจะเป็นน้ำยาฮอร์โมน
กลิ่นเหมือนแฟกตาเต่าทองอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ แล้วไอ้นั่นหนูไปไหนวะปูแดงหนูอะ เอาแค่นั้นพอก่อน อันนี้มันเป็นฮอร์โมนหนูแหละเนี่ย มันไม่มีอย่างอื่นหรอก การฉีดยาฉีดฮอร์โมนต้องฉีดเช้าก่อนไอ้นี่ ก่อน3 โมงเช้าถ้าฉีดหลัง3 โมงเช้าไปแล้วพืชจะปิดปากใบไม่กินอาหาร จริงไหม เห็นเขาบอกมาอย่างนั้นหนูก็เลยว่างั้นแหละ ตามเขา สบายใจแล้ว แต่ชอบใจน้ำหมักมากเลยนะน้ำหมักหนูสุดยอดเลยเนาะ เก่งมากนะเนี่ย ไปเดี๋ยวแค่นี้ก่อนสองลืมแดงเอายาเหลือๆมาให้ไว้ แต่มันมีอยู่ของหนูหนูใส่ตะกร้าไว้หนูไม่เคยเอาไปรวมอย่างอื่นหรอก เพราะยาฆ่าหญ้ามันไม่มีอยู่ในบ้าน ยาฆ่าหญ้าขวดแบบนี้ก็ไม่มีเนาะ พี่เล็กอย่าว่าหนูใช้นะ หนูทำไม่ไหวจริงนะ ขึ้นได้ไหม
เอาจนได้
แค่15 ลิตรนะเนี่ย ไม่ได้เอา20 ลิตรนะที่20 ลิตรตับแตกเลย ยิดแตงเก่ง20 ลิตรเขาก็ยกไหว
ไม่ไหวแล้วโอ้โห เราแย่
ก็วันนั้นน่ะหนูสะพายมาแล้วหนูก็ไปซื้อของไปเข้าไปหาพี่เล็กแล้วก็สะพายกลับ หลังแล้วหลังหนูไปไม่ไหวแล้วเพราะว่าเอ็นข้างนี้หนูไม่มีเอ็นหนูตัดอันนี้หมดไงพี่เล็ก พี่เล็กได้ไหม เปิดเบรกเปิดสวิตช์ยัง เฮ้ยมันติดอยู่นะเมื่อวานหนูลองอยู่อะ แจ๋วเลยไหม เท่จริงเลยนะ เอาไว้เอาที่ตามสบายใจเลยฉีดเลยตอนนี้ ไม่มียาสักหน่อยเนาะมันต้องมียาสักนิดนึงยาฆ่าแมลงยาอะไร แต่ฉีดแต่ฮอร์โมนก็พอก่อน เดี๋ยวค่อยหายาทีหลัง